กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุนสี่ร้อยยี่สิบบาทนะกับเกมมาจองเวสองของเราเหมือนเดิมนะพนุ่มพระเจ้าชายมาขออนุญาตไปที่ bet ห้าบาทก่อนเลยก็แล้วกันนะมาห้าบาทมา
一拼哦。
พอหนุ่มเอ้ยอื้อหือดอกแรกมาสองและดอกที่สองมาหนึ่งแน่ไอสัตว์ไม่มาพร้อมกันนะไอเวนมาสามไม่ไม่มาอีก เอ้ยโอ้โหเฮียเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮียเดี๋ยว โอ้โห กวนส้นตีนจัดเลยไอ้เหี้ยโอ้โห สองไม่ได้อีกอือหืออย่างคุย เฮ้ย สามเฮ้ยสามช่องแรกสามหนุ่ม เฮ้ยโอ้โหสาม โอ้โห จะสามก็ไม่สามเว้ยเสียดายอะไรวะ มาพอหนุ่มพระชายแล้วสองไม่มี คนละสองวะอยากได้สองกลมแม่งสองขีดมา แล้วโอ้โห โอ้ห้ากับสามแล้วสามมาอย่างนี้ห้ามาแล้วสี่เหลี่ยมอย่างนี้ ช่องแรกยังไงสี่เหลี่ยมหนุ่ม ไม่มีเลยว่ะเสือกมาช่องสองมาทำคุยเลยเออโอ้สามเอ เฮ้ยฟองหนึ่งหนุ่มอีกฟองหนึ่งหนุ่มหมาดิหนุ่มโอ้โห เอ้ยมาเฉยเลยพระเจ้าชาย มา ดอกแรกยังไงหนุ่ม โอ้โห โอ้โหไม่เกลือจังหวะนี้สามกลมได้ไหลไปหนึ่งทีแล้ววายคู่ยังไงอะไรโอ้โหไม่ไหล เฮียไม่มีอะไรเลยอุตส่าห์มีวาย แล้วดูวายคู่อีกรอบอย่างนี้เอ้ยแตกน้อยจังวะเฮ้ยสอง ห้าเอ้ยวายสามตัวห้ากลมไหลไปแล้วสองยังไงโอ้โห ไม่ไหลเลยว่าสองนะแม่ ไอ้ห่าเอ้ย มายังไงหนุ่ม ยังไงหนุ่ม เอายังไงหนุ่ม ยังไงหนุ่มจังหวะนี้วายสี่ยังไงหนุ่มแล้วสามช่องแรกยังไงหนุ่มโอ้ไม่มาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห รอบสุดท้าย มารอบสุดท้ายแล้วสองกลมจังหวะนี้ได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วสามห้าเฮ้ยสี่เหลี่ยมอะไรต่อ โอ้โห ไม่ไหลไอ้ห่าเอ้ยเวน โอ้โหมาอยากขยับเบ็ดนิดหนึ่งนะไปสิบบาทดีกว่า มาพนม โอ้เสียดายเมื่อกี้โอ้อะไรวะน่าจะได้ก็ไม่ได้ หมาหนุ่มหมาเจ้าชายหมาพนมหมาพระเจ้าชายยังไง โอ้โหเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยยังเหงาเอ้ยยังเหงาดิฟองหนึ่งมา อีกฟองหนึ่งมาพนมพระเจ้าชาย แม่ โอ้โห เฮ้ยสามไหลไปจังหวะนี้แล้วยังไงวายไหลภาษาจีนแล้วสองขีดมีไหมไม่มีโอ้โหอะไรวะ เอ๊ะ scatter ไม่มาไม่ถูกเวลาเวลาโอ้โห ไอ้ห่าเอ้ย มา ฮะ อืม โอ้โหสามกับสองอะไรเนี่ย มานี่พ่อหนุ่มมาหน่อยยอดชายเอาหน่อยพ่อหนุ่มเอาหน่อยพ่อหนุ่มเอาหน่อยพ่อยอดชายแล้วห้ากลมโอ้โหสี่เหลี่ยมก็ไม่ได้ เฮ้ย โอ้โห เอาหน่อยพ่อหนุ่มเอาหน่อยพ่อยอดชาย เอาเกลือเฉยเลยวะ ไม่เกลือจังหวะนี้สองกลมไหลไปสองกลมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะ โอ้โห ถ้าหายเนี่ย กด refresh มาเนี่ย เอ้า เฮ้ย โอ้โห หายเฉยเลยอะไรวะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โหเหี้ย เหี้ยค้างแล้วหายเลยอ่ะ โอ้โห สภาพ ดูแลเหี้ยเกลือชิบหายเลยดูดูปั่นไม่ขึ้นเลยอะไรวะเฮ้ยวายมายังไหลอยู่แล้วยังไงสามช่องแรกอืมสี่เหลี่ยมก็ไม่ได้ โอ้โห ยังเหวออยู่เลยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยจังหวะนี้ห้าขีดไหลไปแล้วสองกลม ไม่สองกลมช่องสองไม่ได้วะ ไม่ได้วะจังหวะนี้ขออีกหนึ่งฟองพอหนุ่มพระชายยังไงหนึ่งฟอง โอ้โหไม่ได้ เอ้ย เชี่ยมาเฉย ยังไงหนุ่มยังไงหนุ่มจังหวะนี้สามกลมไหลไปหนึ่งทีแล้วสองกลมช่องแรกยังไงโอ้โหไม่ได้ อู้อยากได้สองกลมมาดูดิ โอ้โหถ้าเปลี่ยนเป็นวายจะขนาดไหน มา เอาไหลมาจังหวะนี้สามช่องแรก อืมสองมาไม่ถูกน้ำลายอีกแล้วมึงเนี่ย มา เฮ้ยสาม สามที่ช่องแรกน่ะ โอ้โหเฮียสามไม่เข้ายากจังวะ โอ้โห โอ้โห เออวายคู่จังหวะนี้ไปไหลไปเลยฮะคมช่องแรกไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มโอ้โหเฮีย
全中。
เฮ้ยยังสองขีดช่องแรก โอ้โห เชี่ยพันเจ็ด
二条。
เฮ้ย ไหลไหลไปดิจังหวะนี้อะไรต่อ อะไรต่อจังหวะนี้สองอือหือหมด เอ้ย
见一点红。
โอ้โหมาสองรอบสุดท้ายยังไง พอหนุ่มพอเจ้าชาย พอหนุ่มพอเจ้าชายจังหวะนี้สามกลมเลยไหลกับห้าขีดแล้วจังหวะนี้ยังไงไหลอะไรต่อโอ้โหไม่มีเสียดาย โอ้โห รอบสุดท้ายยังไงหนุ่ม อือหือรอบสุดท้ายไม่แตก เฮีย โอ้ กำลังจะโวยวายนะตอนแรกไอ้เหี้ยค้าง สภาพ โอ้โห ได้เฉยว่าทุกคน พอดีกว่าผมว่า หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม